นะมะศิวา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นคนอินเดีย ลูกชื่อคเนศพิษณุเทพ จักรภพมหาเดชา ลูกมีเรื่องมาฟ้ององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไอ้พวกชาติชั่วจัญไรพม่ากลับชาติมาเกิด มันชื่อทักษิณชินวัตร ไอ้สสพรรคเพื่อไทย สสพรรคก้าวหน้า ไอ้แอบที่อยู่พรรคประชาธิปัตย์ ไอ้แอบที่อยู่พรรค ไอ้พลเอกสุริยะ ไอ้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไอ้อนุพงษ์เผ่าจินดา ไอ้ประวิตรวงษ์สุวรรณ ไอ้พวกชาติชั่วพวกนี้ มันแอบข่มเหงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 ไอ้ทักษิณชินวัตร มันด่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 ผู้ทรงเป็นอวตารแห่งพระอิศวรสังกรศักดาศิวาเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของลูก ไอ้พวกชาติชั่ว มันพยายามล้มล้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มันพยายามล้มล้างราชบัลลังก์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกข์ใจมาก ประชาชนจำนวนหนึ่งไม่เข้าใจ หัวใจความทุกข์ใจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะว่าไปเชื่อไอ้พวกชาติชั่ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของลูก ลูกเลยมาฟ้องพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าช่วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เหมือนไม่มีใครตอนนี้ ไม่ค่อยมีใครเข้าใจ แต่ลูกเข้าใจ ประชาชนอีกหลายสิบล้านคน 60 ล้านคนในแผ่นดินสยามเทวาธิราชเจ้า เข้าใจว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 ถูกรังแก ถูกมันข่มเหง ไอ้ทักษิณชินวัตรมันใช้เงินเป็นหมื่นล้าน เพื่อจะล้มล้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ได้ มันใส่ร้ายใส่ความ ตั้งแต่สมัยก่อนปีพุทธศักราช 2540 ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เคยไปจำนำวังกับมัน โอเค ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงพระเจริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงพระรัชกาลที่ 10 ทรงพระเจริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงพระรัชกาลที่ 10 ทรงพระเจริญ ขอให้ทักษิณชินวัตรมันฉิบหาย มันวายวอด ขอให้พวกคิดร้ายต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 ฉิบหายวายวอด ภายพินาศ ภายใน 3 วัน 5 วัน 7 วัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของลูกเป็นพยาน ดรัมบทภควานเป็นพยาน ศิวะภควานเป็นพยาน